ครับเพื่อนๆครับ ได้มีเวลามาดูนาข้าวครับผมมาดูนาข้าว เห็นฝนมันตกเนาะก็เลยมาดูสรุปก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำแล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ย เหมือนเดิมครับ ไม่มีน้ำข้าวเหลืองข้าวแดง น้ำไม่มีฝนตกทั้งคืนแต่ไม่มีน้ำครับเนี่ย ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะ ก็ต้องรอต่อไป ก็ดูมันจะเป็นแบบไหน ถ้าฝนมาไวๆนี่มันก็คงจะได้นะครับเนาะ แต่ถ้าว่าไม่มีฝนฝนยังตกเป็นแบบนี้อยู่ก็ คงจะไม่ได้หรอกครับ เนี่ย ผมส่องให้ดูเนี่ย ครับเนาะ คือว่ามันแรงหลายครับมันแรง มันแรงครับ สูบน้ำใส่แล้วก็สูบ แต่ก็ ไม่ได้ผลครับ ก็ช่วยมันได้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ แต่นี่มัน แรงแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำไง ข้าวก็เหี่ยว ขนาดฝนตกก็ยังเหี่ยวครับ ไม่รู้ว่าฝนมันจะมา แรงกว่านี้อีกไหมถ้าว่ามา แรงๆน้ำ เต็มทุ่งมันก็มีโอกาสนะครับเนาะแต่นี่มันเป็นแบบนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ พอดีช่วงเช้ามีโอกาสมาก็เลยมา รีวิวให้เพื่อนๆดู ว่ามันเป็นแบบไหนครับข้าว นะครับเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เหลือง มันแล้งมันไม่มีน้ำครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ โคราชแล้งจริงๆครับปีนี้ครับผม เขตอื่นจังหวัดอื่นเขาก็ฟังดูมันก็มีฟ้ามีฝนนะครับโคราชไม่รู้เป็นไรมันแล้งเอาแต่ เนี่ยครับผมส่องให้ดู คงจะเห็นนะครับเนาะ แล้งมากๆครับแล้งมากๆครับคลิปนี้ก็ได้รีวิว นาข้าวครับผม ให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นแบบไหนครับสภาพเหตุการณ์ที่ว่ามันแล้งนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ